ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งได้ลงมติเลือกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรค
ไหวไหมเนี่ย
สบาย ให้ซ่อมแบบนี้ทั้งวันก็ไหว
นี่นายเพิ่งหมดสิทธิสอบมานะ
อยากให้โดนแบนถึงปีหน้าเลยอะ จะได้ไม่ต้องสอบเตรียมทหารอีก
พูดอะไรก็หัดเกรงใจคุณอาหน่อย เขาอยากให้นายมีชีวิตที่มั่นคงนะฮีโร่ และรู้อะไรไหม ไม่มีอาชีพไหน ที่มั่นคงเท่ากับทหารแล้วนะ
พี่แสนไม่เข้าใจหรอก ผมอยากอยู่กับสิ่งที่ผมชอบ ถ้าแม่อยู่คงเข้าใจผมมากกว่านี้ ถ้าแม่ไม่ต้องมาตายเพราะพ่อ
อย่าพูดแบบนี้สิ ถ้าใครเขาไม่ได้ยินเข้าเนี่ย เขาจะเข้าใจผิดกันหมดนะ คุณอาเขาเสียใจมากนะฮีโร่
เสียใจเหรอ ได้เลื่อนยศเป็นนายพล แล้วก็แต่งเมียใหม่เนี่ยนะ